คนทุกท่านทุกวัยด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox map เดิมเลยเนาะ ไม่ใช่ map เดิมสิ พูดผิดอีกแล้ว map Evade เนาะเพราะว่า เราชอบเล่น Evade แล้วเราก็อยากทำอัด เฮ้ยแต่เรามีเพื่อนด้วย เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่เล่นกับเราบ่อยมาก เนาะ เราก็เลยชอบเพื่อนคนนี้ ไม่รู้เพราะอะไร เพราะว่าเพื่อนเราอะ เล่นเก่งอยู่นะ ไม่ได้มีใครขอให้เล่นอีเวทหรอกแต่เราอยากเล่นเนาะ
แล้ว เกมจบเมื่อกี้เราเห็นเพื่อนด้วยอ่ะ
เกมจบแล้วเนาะเฮ้ยเนี่ยเพื่อนเรา
นี่เขายังไม่
ใส่ชุดเท่มาก ดู
ลืม
ดิ มีกล่องนมด้วยมีชานมด้วย แต่ชานมคลิปชานมเราลงไปแล้วนะฮะ เมื่อกี้เพิ่งเล่นเองอะ
เพื่อนไปใส่เลย
เปิดอันไหนดีอะอันนี้ดี โอเคเอาแบบนี้เนาะเมื่อกี้
ลืม
เพื่อนเราอะกับเราอะอยู่ห้องเดียวกัน
ไปส่ง
แล้วก็อัดคลิปเหมือนกันด้วย
ที่โหลดมาอัน
เนาะ แต่ตอนนี้เรากำลัง
นานแล้ว
เล่นอีเวท
ไปเล่นแมปอะไร
แบบนี้เนาะที่เราชอบ
เราเล่นแมป อะไรอะไรอะไรไปดูกันกระดาน กัน
นี่นะทุกคน
ขอเบาเสียง
เรามาอยู่ตรงนี้เนาะ เสียงมันจะไม่ค่อยดังเดี๋ยวเราขอเพิ่มเสียงหน่อย นี่ประมาณนี้ ห้องที่เราจะไปไม่ใช่ห้องนี้นะ เราหาห้องลับเฮ้ยอะไรอะอะไรอยู่หลังแคชเชียร์
มีคน
เฮ้ย โอ้ยห้องลับ
ใส่คล้ายๆกับผม
วิดีมากห้องนี้สวยมาก แล้วเราก็จะมาเต้นโชว์ด้วย โอเค <laughs>
ขออยาก
แล้วตอนเนี้ยเรากำลังเล่นอยู่เนาะ
เราเป็นหวัดเราก็อาจจะเสียงแหบ หรือว่ามันตายหรือว่ามันไม่
เราอะ เสียงมันจะเบาหน่อยเพราะเราใช้แอปอะไรไม่รู้ แต่ตอนนี้เพื่อนก็ลากสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่มัน
ก็
เฮ้ยใครตายวะ
ไม่มีคนตาย
อุ้ยมีคนตาย
แต่ว่าเราเล่น
เรากดช่วยเพื่อนมาก่อนตัวละครอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงมันแปลก
เราไปชุบแล้ว
ๆเราไม่ไปดีกว่าเราไม่ชูเพื่อนดีกว่า
ไป นี่ไง
เสียงโคตรน่ากลัวเมื่อกี้
อันนี้ตัวละครเพื่อน
คน เฮ้ยใครตาย
มีคนตายตาย
เฮ้ยเพื่อนเราตายเราต้องไปชู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งำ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 
เดี๋ยวเราต้องไปชุบเพื่อน
ไปไป ขึ้น อุ้ยเกือบ
นี่เพื่อนเราเองนะ
อะไรเนี่ยไป กินกิน เอ๊ะยังไม่เอามา ชื่อใน Roblox ชื่อเล่นของผมชื่อว่ายันเดรุนะ เพราะว่าผม อะไรเนี่ยไปแล้ว
เพื่อนลงมาชุบหน่อย
โอเคโอเคเพื่อนเราตายอยู่ด้านล่าง เราไม่กลัว
รีบชุบเขาเร็ว
เราชุบเพื่อนเนาะ โอเคชุบอุ๊ย
ถ้าเราตายอีกครั้งเดียวก็คือเรา เพราะว่าเราไม่รู้
ไม่เอาดีกว่าไม่ชุบ รอดูก่อนว่าเพื่อนจะตายเยอะ มันมาแล้วไปดีกว่า มันขึ้นมาไหมไม่รู้แต่จะกด ไปไกลเลยบ้า เออขอบคุณ มีคนตายไหม ไม่มีไม่มี นี่เคลียร์ขึ้นไปด้านบนดีกว่า ตรงนี้
นี่จะตายแล้ว
กด ช่วยเพื่อน ย่อนเหยื่อลงไป โอเคมีคนตาย น้ำเปล่าแล้วหมด ไปอีเมลล่อีเมลล่
เพื่อนเราตายไปน่ะ
แล้วตายแล้วนะทุกคนไม่รู้เพื่อนเราจะมาชุบไหมหัวช
ไหน
มพูอ่ะ เนี่ยเราเจอเน็กบอดตัวแดงๆอะไรไม่รู้ อย่าเดินมาแล้วกันโอ้โห รีบกินน้ำโอ้โหดีมากขอบคุณนะเจ๊
นี่เราตายแล้วทุกคน
อันนี้ไม่ใช่เพื่อนเรานะแต่เป็นคนหนึ่ง
เราคุณตายแล้ว
ไม่ใช่เพื่อนเรา
เวลาหมดพอดี
เสียชีวิตชุบเพื่อนได้สองคน ก็ถึงว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้น มา
นี่มันโอ้โหแม่ไปไหนไปไหน
ไปไหนดี
เราอยากไปกับเพื่อนนะ
เราอยู่ในช่องแอร์เนาะ เป็นห้องที่ติดกับห้องเชล แต่ตรงนี้มันทะลุไปได้ไหมอยากรู้เฮ้ยแบบนี้มันทะลุได้ถ้าเราวิ่งหนีผีมาแล้วก็ แบบนี้ไปก็มุดเลยโอเคแบบนี้ดีถือว่า work อย่าไปดิ
เพื่อนเราตายไหม
ไม่ตายนะทุกคน ตอนนี้เรายังไม่ได้ตายแต่ว่าเพื่อนเราบอกว่าตายหรือยัง
ไงเพื่อน
เราขึ้นมาบนนี้แล้ว ที่เพื่อนตอนนั้นบอกว่ามันแอบเนียนเนาะ แล้วก็นอน
เราต้องลง นี่นะทุกคน
ต้องเป็นชุดเขียวๆมันจะเนียน อ้าวเรากดผิด ไปดีกว่าเรากลัว
อืม
ไม่เอานะไอ้ shut up อี ดู เราจับเพื่อนมา ชื่อว่าคูณคูณหนึ่ง คูณหนึ่ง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 อะไรก็ไม่รู้ โอเคเราชุบเพื่อนไปแล้ว มาดิ มาดิ shut up ไป โชคดีนะจ๊ะเพื่อนฉัน ตอนนี้เพื่อนบอกว่าโชคร้ายมาก ห้องนี้เป็นห้องตันนะต้อง ไปแล้วอยู่เลยฉันไม่อยู่แล้วครับ
ไม่ตาย
เพื่อนเราตายตรงไหนอ่ะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้เพื่อนเราชื่อ E E A A A อุ้ยไปแล้ว อุ้ย
ตอนนี้ตัว เรามาดิ นี่เขาใส่แบกให้แล้ว
โอ้ย ไม่ เราต้องช่วยเพื่อน เจ๊ผู้หญิงคนนี้ฉันจำได้ โอเค โอเคนะเราจบเพียงเท่านี้นะทุกคน เพราะว่าเรา ไม่ไหวแล้วอ่ะ แล้วเพื่อนเราก็อัดคลิปอยู่